ของเราหรือมาทำบุญของเราเป็นที่พึ่งทางจิตใจ
สักครู่ครับข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอ
โรงแรมคืนเอาหน่อยตาคนตาสับตาคนตาตาคนตาฟันฟันกันมาดูเนี่ยแหลกล้านแล้ว
แหลกล้านเลยเรามาดูกันที่ว่าดูไม่ออกเลยมาถูกเรือคู่นี้หัวเสมอหัวเรือเสมอกันสมันเกินที่ว่าเที่ยวนี้เราหาเงินเราหาเงินภายในแสงนี้เราหาเงินภายในสีทองพัทยาตรงนี้สีที่ภายในแสงมาภายในแสงมาจะโดนสุดสองปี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 
เอา คู่ครับ สปาริวารานิ
เฮ่หน่อยค่ะเฮ่หน่อยค่ะ
เอาที่ไม่ประสงค์จะเจอกันมาให้เจอเลย
ไม่พ้นไม่พ้นมาดูที่ว่าลองน้ำเงินนำมาเล็กน้อยลองน้ำเงินพอโยนสามคนนี้สีที่ภายในแสงสีทองของเสียจนสองจะได้หรือที่ได้หรือไม่
ได้หรือไม่ได้ได้หรือไม่เอา ของคุณจะไทยไทยที่ดีเอาใจจับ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  ไป เส้นไทย
ครับ
ฟันกันมาดูเนี่ยแหลกล้านแล้ว
แหลกล้านเลยมาดูกันที่ว่าดูไม่ออกเลยมาถูกเรือคู่นี้หัวเสมอหัวเรือเสมอกันสมันเกินที่ว่าเที่ยวนี้เราหาเงินเราหาเงินภายในแสงนี้เราหาเงินภายในสีทองพัทยาตรงนี้สีที่ภายในแสงมาภายในแสงมาจะโดนสุดสองปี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 
เอา เส้นไทย
ต่อไปรอบสองคู่สุดท้ายนะครับรอบสองคู่สุดท้าย เทศบาลคลองโยง เทศบาลคลองโยง กับสารกลางเอ สารกลางเออยู่แดงครับรอบนี้
ครับ เที่ยวนี้ครับ
แดง
เทศบาลตำบลสารกลางบีออก
มาเลยจ้า กระจุยกระจายเลยกระจุยกระจายระเบิดอาจารย์สองรู้ว่า เริ่มน้ำเที่ยวแรกเริ่มมาแล้วเที่ยวในนามของเทศบาลตำบลสารกลางปีเอาเลยเที่ยวนี่จะปราบรอดกับใจจะกับใจจะกับใจฟันฟันมาเกิดได้หรือไม่ได้ได้หรือไม่ได้ต่างคนต่างมีต่างคนต่างนี้ต่างคนต่างนี้ไอ้ กระจายกระจาย
กระจุยกระจายกระเจิงกระเจิงกระเจียวกระจายแล้วมาดูที่ว่าลองน้ำตะบนไทยทีพายน้ำกระแสกลับมา